สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องมื้อสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องคอนเข้ามาเฮือนในพี่น้อง เข้ามาเมี้ยนเฮือน <laughs> เข้ามากวาดเฮือนกวาดซานไว้พี่น้อง อีแม่กับน้องอนนท์ก็พากันลกหญ้าอยู่ทางหลัง
สอน
<laughs> มากวาดเดินพี่น้อง เมี้ยนตามห้าน ขี้เหงื่อหลายพี่น้องใบไม้เตี้ยอิหยัง บ่ได้มาแล้วก็มันรกพี่น้อง <laughs> สองมื้อแล้วอีแม่มาเมี้ยนเฮือน เมื่อวานนี้น้องคอนบ่ได้มานำเพิ่นเพราะว่าเอาน้องอนนท์ อีแม่ก็มาเมี้ยนก็สะอาดสะอ้างเลยพี่น้อง ยังแต่ตู้เนี่ยยังบ่ทันเสร็จยังบ่ทันล้าง <laughs>
ลกลกลก
น้องอนนท์เพิ่นก็มานำน้องคอนเด้พี่น้อง เพิ่นอยากมานำ
ลกลกลก
อยู่เฮือนก็บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเฮือนหลังนี้
ลกลกลกเออ
น้องอนนท์ ลกหญ้านำแม่
สบายดีพี่น้องนอนมาพี่ลูกมาสบายดีซะลูก
น้องอนนท์
สบายดีลุงป้าซะลูก
โหดเบิดอยู่
คุณ แข่งแดดได้ลูก
เด้ห่มอยู่
เพิ่นมาลกหญ้าซอยพี่น้องมาแต่เช้า
บ่แดดปานใด
มาเฮ็ดความสะอาดอยู่พี่มันเย็นพี่น้องตื่นแต่เช้ามาพี่
เพิ่นนั่งลิ้นเลยพี่น้อง เอาของลิ้นเพิ่นมาลิ้น
อยู่พี่มันร้อนอยู่ในเฮือนนอกนะร้อนอยู่พี่เย็น
เอารถเอาหยัง แม่นทั้งร้อนทั้งหลักไหลเสียงรถ อยู่พี้สงบดีพี่น้อง
นอนเข้าห้องลูกละโอ้ยลูกข่อย
น้องอนนท์ ย่างเลาะอยู่ ห้องก็บ่แนมเบิ่งซ้ำ
สบายดีนะลูก สบายดีนะสบายดีลูกป้า
กวาดแล้วเมี้ยนแล้วแล้วก็สะอาดสะอ้างพี่น้อง แต่ว่าเฮือนหลังนี้น่ะยังบ่มีไฟเด้อพี่น้อง ไฟขาดบ่แม่หรือว่าแนวใด
ไฟรุดไฟรุดไฟขาดมันจะขาดอีใจ
โอ้ ไฟขาดพี่น้องได้ สองสามอาทิตย์แล้วพี่น้อง ยังบ่ให้เพิ่นมาต่อให้ซ้ำ
เนี่ยเอามาตรงไหน อ้า อ้าบลูก เข้าห้องลูกหลานเด้อ
โต่งน้ำกินเลยพี่น้อง
เด้อเด้อ
<laughs> โต่งน้ำฝนกินน่ะเนี่ย
ลกหญ้าลกยุงพี่น้อง หลานมาแล้วก็มีแต่มักหญ้าเต็มหมดตกเลย
โรงเรียนก็จักสิได้เข้ามื้อใดเนาะแม่เนาะ ล็อกดาวน์แล้วเด้
เมียนแถวเทิง
มื้อนี้แหละล็อกดาวน์ฮอดวันที่สามสิบเพิ่นว่า
เมียนเทิงนี่ก่อนพี่น้องบางเทื่อว่ามันฝนบ่ตก ก็สิพากันปลูกผักแล้วบัดนี้
แม่น สิ
สิให้บ่เก้าไถ
ขุดสวนพี่น้อง เฮ็ดอันสวนหมากแตงเนาะแม่เนาะ
มาแปลงมักถั่วพอได้เลาะ
แม่นได้ขาย
พอได้เงินซื้อบักเผ็ดปลาแดกแป้งนัวพอได้กินพี่น้องคันได้ปลูกก็พอได้ขายอยู่ บ่มีเวียกหยังแล้วบ่กั้งก็จบแหละ
สวนใหญ่เติบเด้อพี่น้องทางหลังกะ
สิเฮ็ดสวนให้บ่กั้งอันคั่วเอา เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เรือนในพี้แหละ ยังบ่ได้มีงานเฮ็ดเด้ว่าสิไปหางานทำเพิ่นก็บ่เปิดรับว่าโควิด
บ่เพิ่นว่าสิเปิดช่องอยากเฮ็ดคลิปพี่น้อง
บ่
ไอ้กุ้งว่าสิเปิดช่องให้มื้อนี้แหละ คือว่ากั้งบ่าวลาว
มื้อนี้บ่ลูก
เค ซี
เอ้อกุ้งบ่าวลาวเคซี
กั้ง <laughs> แม่นกั้งบ่าวลาว
กั้งบ่ลูกนน
เค ซี
สบายดีเด้อลูกโอ้เป็นหวัดละหลานกะ
เพิ่นว่าสิเปิดมื้อนี้แหละ จะอยากเฮ็ด สิเฮ็ดคลิปตอนใดยังบ่รู้เพิ่นสิลงคลิป
เออฝากเบิ่งลูกชายเด้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าไปหางาน ไปหางานอยู่เซโนบ่มีเพิ่นบ่รับ โควิดบ่มีแนวเฮ็ดก็เลย
หาเงินแล้วบัดนี้หาอันนั้น
แม่นตั้งช่องเพิ่นว่า
ไปหาเงินเนาะ
ตั้งช่องก็ได้เงินแล้วก็จั่งซื้อโทรศัพท์ใหม่
บ่
เพราะว่าโทรศัพท์อันนี้ของเพิ่นหากล้องมันมัวมัว
เออก็เฮ็ดไป
ความจำก็หลาย
เมื่อยเด้
ความจำบ่หลาย
เราจึงลุกละซะเมื่อยอีกก่อน
โหน้องอนนท์
สบายดีซะลูกสบายดีสบายดีซะอย่าหลวงสบายดีซะลูกเด้เด้อนางกันเด้
อยู่เรือนเพิ่นก็
สบายดี โอ้ย
บ่มีบ่อนหลิ้น <laughs> พี่น้อง ร้อนก็ร้อนอยู่เรือนหลังนะ
อ้าอยู่พี่สบายพี่น้อง
อยู่พี้เป็นเดินอยากไปทางใดก็ได้ อันนั้นระวังมันใกล้ทางแหน่
เผลอหน่อยหนึ่งก็พอดีแหละ
แม่นน้องอนนท์พัดแฮ่งซนซ้ำเดี๋ยวนี้
เหยียบโลด
<laughs> แฮ่งดื้อแฮ่งซนแล่นไปทั่วทีป
มาลูกหล่ะอันนี้เสียมลูกหล่ะไว้เด้อไว้ขุดน้ำผัก
มาพี้เป็นเดินอยากไปไสก็ได้
อุ้ยอุ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วเออเพิ่นสิเฮ็ดช่องบ่ล่ะ
แม่น มื้อนี้แหละสิเปิด
เออเฮ็ดแนวว่าสิไปหาเงินก็บ่ได้ไปเนาะเพิ่นโควิดยังบ่ได้ไปเรียนต่อพี่น้องเอ้ยหาก่อน
แม่น หาเงินก่อน
จบมเจ็ดแล้วว่าสิไปเรียนที่นั่นก็ยังบ่ได้ไป
คือว่า อั่น เขาเปิดรับทหารใหม่
ทหารบ่กั้งเข้าบ่ได้เลยลูก
ขาหักเนาะ
พิการเพิ่นสิเอาซะบ่
คันเอาก็ได้เสียเงินหลายแหละ
ขาหักหักแต่ก็บ่ได้แค่บ่ได้หยังดอกพี่น้องแต่ว่าทหารเพิ่นสิบ่เอาเด้อคน
แม่น แต่ว่าทหารตำรวจเลยเขาบ่เอา
พิการแข้งหักแข้งเพก็เพิ่นบ่เอาแล้วแต่ก็ถ้าบ่อันเห็นรอยปาดนี่ก็บ่รู้ดอกว่าแข้งหัก
แม่น บ่แม่นมีกวดซะบ่แม่
ก็ย่างปกติ ก็สิมีติ
ทหารตำรวจนี่ได้ปะส่งปะเสือเข้าไปกวดเดะ <laughs>
บ่ได้เป็นแล้วบ่กลางหั้นสิเฮ็ดหยังล่ะไปเรียนซ่อมแปลงบ่หรือสิเรียนหยัง
<laughs>
ก็ยังบ่รู้พี่น้องจักสิได้ไปหรือบ่สิให้ยังบ่ทันได้อันนั้นก็หาก่อนเฮ็ดสวนให้แม่ก่อน
แม่นได้เงินแล้วก็จั่งไปหาเรียน
บักถั่วบักแตง ช่วงนี้โควิดไปหาอยู่ไสก็บ่มีผู้เอาดอก โควิดระบาดเนาะเด้อพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพแหน่เด้อ
อืม
อันนี้ก็เข้ามาอยู่ในเลยพี่น้องไกลคู่ไกลคน
แม่น
รักษาความปลอดภัยอยู่ในสะดวกพี่น้องบ่ได้มีแขกมีคนหยัง อยู่แต่ครอบครัวเอง
เรือนหลังนี้นะ อยู่แล้วอบอุ่นเนาะแม่ แบบ <laughs> มันสงบแม่น
มานี่ล่ะคือสบายใจ
สงบบ่คืออยู่นอกพี่น้องเสียงรถเสียงหยัง
นั่งโทรศัพท์เลย อะโหลสรุปโหลโหลซะโหลโหล
แต่เรือนหลังนี้ยังบ่มีห้องน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดห้องน้ำเทื่อ
เออบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำเลย ปวดท้องมาพุ่นแล้วกันแล่นออกเรือนใหญ่ <laughs>
แม่นบางทีก็ขอเข้าห้องน้ำลุงเด้ <laughs> ยังบ่ทันเฮ็ดเทื่อ
เขาก็ใช้ห้องน้ำลุงหั้นแหละทางข้างนี่เด้ใช้นำเพิ่น
แม่น น้องอรุณ
ถ้ามันเต็มมันหยังเราก็โบกให้
ฮัลโหล โทรศัพท์เลย <laughs>
ส่วนผู้ใดเกลี้ยงขนาดได้ควายกิน
แม่นสวนก็บ่ได้รกซ้ำพี่น้องมีแต่
ไปเบิ่งแหละลูกไปเบิ่ง
ไถแล้วก็แล้ว
พาพี่น้องไปเบิ่งดูพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสวนค่ะกะบ่มีเครื่องปลูกเด้อพี่น้อง เพราะว่าควายกินหมดแต่ว่าแปลนแล้ว
มีแต่กอหน่อไม้กับกกสีดานะแม่
ก็มีแต่อยากไถหั้นแหละพอเฮ็ดเรือนบ่กุ้งแล้วแล้วก็สิไถไถไถปีนแล้วก็
แม่น อีพ่อก็ไปช่วยอ้ายกุ้ง
สิเอาหมากถั่วกับหมากแตงลง ถั่วหมากแตง
บ่โดนก็แล้วแหละเรือนอ้ายกุ้งเนาะแม่
เออพอเทอันนั้นบ่แล้วสิแล้วแล้วจักแล้วเพิ่นสิรับโบกรับเบรกต่อก็ยังบ่รู้แหละสิ
แม่น อีพ่อหาไปช่วยซื่อๆพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งนำเพิ่น อันใดอีพ่อเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดนำ
ย้านว่าบ่ล้นเพิ่นรับเฮ็ดต่อหั้นเด้
อืม
ก็สิทันได้โบก
พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนเด้อพี่น้อง <laughs>
โอ้หมากสีดาเพิ่นเต็มอยู่ในกก
นี่พี่น้อง <laughs> สวนก็แปลนอยู่บ่ได้รก มีแต่อีพ่อเพิ่นเฮ็ดเรือนอ้ายกุ้งแล้ว แล้วก็ให้อ้ายกั้งมาไถพี่น้องสิเฮ็ดสวนหมากโมหมากแตงเฮ็ดหมากถั่วพี่น้อง <laughs> เบิ่งหน่อไม้ก็อีแม่หากะหักไปนี่ ปลงใหม่อีกเลยพี่น้องเอ้ย บักหลายหนึ่ง <laughs> ปลงใหม่เนาะแม่อันนี้ เรามาเอาสุดน่ะบ่เห็นซ้ำ
ใส่งามหลาย มันน่ะก็ซับให้อันนั้น
ออกไวอีหลี
แกง ไปบ้านเพิ่นน่ะแกงกับมะกอกพี่น้องป๊า
บ่อนนั่งเล่นเด้พี่น้องอันนี้ แต่กี้ปลูกหมากแตงหมากถั่วแล้วก็น้องคอนนั่งเผาอยู่นี่แหละ
ดหลายอีหลี
ย้านแบะเขา <laughs>
ปีนี้ก็อันนั้นแหละสิมานั่งเฝ้า
มันเป็นห่มเด้ห่มกอหน่อไม้
มันก็บ่ได้ไกลกันนะกับเรือนเรานี่เด้อ
แม่น ความหัวไปในป่ากล้วยหั้นก็เรือนน้องคอนเลยพี่น้องเรือนหน้าทางแหละนะ
นี่ เด้พี่น้องข้ามรั้วไปพอดีต่อกันแล้วแหละดินต่อดินนี่เด้
แม่น
ข้ามรั้วไปก็ต่อเรือนหลังนั้น แต่ว่าเรายังบ่ได้ม้างหัวตัวนี้พอดีอยู่
คันหมั่งหัวละสอดกันเลย
สอดกันเลย
ป้ามักสีดาผู้เหลืองเหอะ
ป้ามักสิดาน้องอนนท์สุกนั่นมักสิดาผู้ ลวงหัวในกกลูกไปเก็บไปเก็บน้ำนางเด้อ นางเก็บมักดาบ่นาง
เบิ่งสวนก็กว้างได้พี่น้อง
เก็บมักดานาง
<laughs> สวนน่ะนะก็หนองสระ หนองสระก็น้ำหลายใสแล้วเด้
ใส่แล้วหัวกระเทแล้ว มีแต่เกลือปลาอะไรเกลือบ่ละมื้อนี้ ปล่อยปลาได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
หกแสนพอได้หกแสนห้าอาซื้อใส่ถุงนึง
เบิ่งพี่น้องมักสีดาผู้น้อยเหลือง
ใช้ลูกเก็บหมักดาบ่ ป้าเก็บหมักดา
ป้าแม่สุกหมดแล้วได้นี่
ฮะ
สุกหมดแล้ว ฝนบ่ได้ตกบ่มีดอกหนอน ฝนยังตึงอยู่
อันแน่บ่แดดบ่ได้มื้อนี้ บ่ได้แดดแน่อุ๊ยมามาแม่อุ้มมาลูก ว้าหมักดาลายอันนี้อันนี้
บ่เอาบ่บ่อยากบ่
เก็บลูกหลานเก็บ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 ไปกิน ทั้งลายแท้อันนี้ ว้าหมักสิดา
<laughs>
โอ้โหอยู่ หมักดาหมักดา
หลายอีหลีพี่น้อง
เอาอันนั้นเก็บลูก ว้าพูดน้องอนนท์ก็ได้ได้นะค้อนหน่อยสินี่
<laughs>
นี่ให้เอื้อยกินซะลูก
กินน้ำ
อ้าวหมักดา
กินแน่
โอ้ว้าอีหล่าเก็บหมักดาบ่ลูก โอ้หมักดาลายอันนี้ ดาอันนู้นลายอันนี้อันนี้ ไปเก็บบ่
กองนี้ก็มักสีดากองนี้ก็
เก็บเก็บเก็บ
อันนี้นะเครือหมากหมากหมากแปบบ่แม่
บักแปดเด้บักแปดสีเอามาแต่น้ำพอนะ
แม่นเครือหมากแปบอิฐพี่น้องเป็นสีอิฐค่ะ เฮิมหมากสีดา กำลังเหิม <laughs> มะขามก็กำลังน้อยๆอ่อนๆพี่น้อง
ไปเตียงปะลูกปะ
ตอนบ่ายสิขึ้น ขึ้นเอามากินกับแจ่วปลาแดก
นมปะนี่ได้นมนี่ได้นมนนนี่ได้นี่
เบิ่งหัวบ่นี้ก็เพเลย หนองสระ น้ำก็ เริ่มใสแล้วพี่น้อง น้ำก็หลายขึ้นหลายขึ้นฝนตกหว่าง สองสามมื้อนี่ น้องอนนท์กับอีแม่ก็ <laughs> ขึ้นเทิงเลย
มาลูกมามาเอานมก่อนไป
ย่างนำแม่เฒ่าไป
ไปไปกินไปไปกินจะเตียงไปลูกหลานไป เตียงกูสิเอาในนี่เลย
<laughs> สิกินในนี้เลย
<laughs> เอาจะเตียงลูก โอ้ยยังแล้วๆนี่บักหญ้าหลาย โอ้ยลูกหลานเอ้ยไปใส่ก็ไปนำ
มา อันนี้เราบ่ได้มาตัดเนาะแม่
ฮะ
บ่มีมีตัดบ่
<laughs>
สิตัดย้อยอันนี้ออก
โอ้ยยังสิรื้อออกอยู่ลูกยังสิเฮ็ดใหม่
อืม ใส่หญ้าเอาเนาะมันจึงเย็น
ใส่หญ้ามันเย็นมันบ่มีแหละหญ้ายามนี่ค่ะ
แม่น
ข้อยยังอยากใส่แหละ
มาเนาะนั่น
เย็นอยากกินนมมาลูกมาแม่เอาให้มา
<laughs> สิกินนมนอนบ่
โอ้ยอยากกินนมเลยได้อพี่น้องเอ้ยอยากกินนมแล้วลูกหลานข่อยนี่ อยากแล้วถูกกินซะลูกถูซะถูเป็นบ่ถูหญ้าบ่เป็นบ่อยากถูอยากแห้งโอ้โหกินกิน
<laughs> หาก็ออกมาแต่สวนพี่น้อง
อะไรใครย่อยพี่น้องเอ้ย
แม่บิดมักซิดามานำ
มาอนามัยแต่เช้าๆบ่ได้พี่น้องลุกขึ้นมาแล้วก็
แม่นอีแม่น่ะมาอนามัยเดินนี่แต่ว่านี่พู้นแหละพี่น้องสองมื้อเลย
กินข้าว แต่ว่านี่พี่น้องเอ้ย
วันนี้น้องคอนบ่ได้มาเพราะว่าเอาน้องเอานนท์พ่อแม่เพิ่นไปเวียกค่ะพี่น้องกาคลิปนี้น้องคอนกาขอลาไปก่อนเด้อจ้า
จะอยู่พื้น อะไรใครย่อย
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ในเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากติดตามเด้อเบิ่งลูกสาวเด้อพี่น้อง <laughs> ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อฝากลูกสาวฝากน้องคอนสวรรค์แหน่
ฝากเด้อแล้วก็
เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
<laughs> บายนนท์บายซะลูกละบายอย่าหลวง
บ๊ายบายน้องนนท์ <laughs>
บายเด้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 
บ๊ายบา
บายซะลูกบา
ย
ย <laughs> เห็นบ่ลูกอันเด้เบิ่งเองเด้เด้พุ่น